ผัดหอยลายน้ำจืดครับ
เอาลงค่ะ
สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ วันนี้มาเข้าครัวครับพี่น้อง มาผัดหอยครับ ผัดหอยลายน้ำจืดครับ เป็นเทื่อแรกครับพี่น้องสิลองเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิ กินได้บ่มันสิเหนียวบ่ตัวหอยครับ นี่ครับพี่น้องตัวหอย เก็บมาจากน้ำสงครามนี่นะครับ ตอนนี้ ทอดพริกกระเทียม ใส่หอยลงไปนะครับ คลุกเคล้า ให้เข้ากันครับ เติมด้วยรสดี ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลครับ1ช้อนโต๊ะคือกัน นี่ก็คุเลคุเลครับพี่น้อง คุเลคุเลให้เครื่องปรุงเข้ากันครับ กลิ่นนี่ลั่นจวนขนาดครับ ก็สิหอยก็สิถ้า สุกแล้วก็สิ ฝาละไงฝาอันนั้นมันเปิดออกเนาะ ใช้ทำน้ำปลาประมาณ กะประมาณเอาครับน้ำปลา
โอ้ยลองผัดเก่า ผัดปกติเหมือนผัด อาหารทั่วไป น้ำมันหอย
ตามด้วยน้ำมันหอยครับ โคเล่อีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง
นี่ถึงเริ่มอ้า หอยเริ่มอ้า อันนี้มันเริ่มอ้า
เริ่มอัพเริ่ม อ้าแล้วครับแต่ว่าสุกแล้ว ตามด้วย แป้งนัวครับพี่น้อง แป้งนัวประมาณสักครึ่งช้อนชา
ว่ามักเท่าไหร่
ในบ้านคนเลาะฮิมจัดเองครับเมนูนี้เพิ่นอยากนำเสนอเพิ่นว่า ก็เลยจัดให้เพิ่นครับ ตามด้วย
ทำยังไงก็ได้ที่มันหอม
ผัก กะเพรา ใบกะเพราใบ เป็นอันเรียบร้อยครับพี่น้อง สุกเรียบร้อยครับ มาครับ มาลองชิมนำกันครับ เป็นตาแซ่บบ่ สิกินได้บ่นี่ สิบ่หยาบบ่ครับ เนื้อหอยกาบนี่สิบ่หยาบบ่ น่าจะบ่หยาบนะ อุ้ยครับ เบิ่งดูพี่น้อง หน้าตาออกมาสุดยอดเลย เป็นตาแซ่บขนาด